รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม วิกฤตต้มยำกุ้ง ปัญหาเศรษฐกิจที่ทำให้ใครหลายคนต้องเปลี่ยนอาชีพ เพื่อความอยู่รอด เช่นเดียวกับคนเปลี่ยนโลกในค่ำคืนนี้ กับเรื่องราวของเกษตรยอดนักวิจัย ที่หันหลังจากอาชีพขับรถประจำทาง มาเป็นผู้ริเริ่มเลี้ยงไก่พื้นเมือง ในระบบฟาร์มเป็นแห่งแรกของประเทศไทย โดยอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่น และองค์ความรู้ด้านงานวิจัย มาปรับใช้ในการเพาะเลี้ยงไก่ประดู่หางดำในฟาร์ม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปร่วมหาคำตอบพร้อมกัน กับคุณซิมโอนปัญญา เจ้าของบ้านสวนแพรฟาร์มด้วยกันเลยครับ
ผมทำอาชีพเกี่ยวกับขับรถรับจ้างมาก่อน ขับรถรับจ้างคือขับรถสี่ล้อแดงในตัวเมืองเชียงใหม่มาประมาณ ยี่สิบ ปี จุดเปลี่ยน ที่ที่ใหญ่ที่สุดก็คือตอนปี สี่สิบ วิกฤตเศรษฐกิจ เขาเรียกว่ายำกุ้งแตกนั่นแหละที่ทำให้เราเปลี่ยนชีวิต มาทำการเกษตรเราหารายได้ไม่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 ทันรายจ่ายนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะประหยัดก็ยังยังไม่พอแล้วก็ตอนนั้นหาเงินยากมาก ก็เลยลุงก็เลยมามาเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ด หลังจากนั้นมาก็มาจับ การเลี้ยงไก่ ที่ที่สนใจเรื่องไก่พื้นบ้านเนี่ย เราไม่รู้จะไปจับไอ้ตรงไหนมามามาเลี้ยงเราก็ซื้อไก่บ้านแถวบ้านมาเลี้ยง แต่มันก็ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนะ เมื่อเราจับมาเลี้ยงเราก็เริ่มทำตลาด พอเริ่มทำตลาดเราก็ไปรู้จักสายพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งที่เขาทำวิจัยอยู่ที่ก่อนถึงบ้านลุงหกกิโล พอเราเราจับตรงนั้นเราก็ไปเห็นอยู่สี่ห้าพันแต่มันมีพันหนึ่งที่มันที่มันลุงชอบแล้วมันมันด้วยสายตาก่อนตอนนั้นนะเรายังไม่ได้ทำงานวิจัยนะด้วยสายตาก่อนว่าไก่เนี้ยลักษณะมันดี ยังไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์ไหนตอนนั้น จุดก้าวแรกคือตอนนั้นผม เลี้ยงมาแล้วก็ช่วงนั้นมันมีไข้หวัดนกเกิด พอดีบังเอิญผมเนี่ยฝากเบอร์โทรศัพท์ ท่านผู้ทำงานวิจัยไว้นะครับ ท่านก็โทรหาผม นะครับ ว่าสนใจเรื่องงานวิจัยอยู่ไหม เราก็ยินดีที่จะทำเราก็มาทำงานวิจัยไม่ได้ทำที่ผมนะตอนแรกนะทำกับชาวบ้าน สิบสอง หมู่บ้านนี่แหละตำบลแม่แฝก มันจะเป็นหน่วยงานศูนย์วิจัยบำรุงพันธุ์สัตว์ของกรมปศุสัตว์ นะครับเอาให้ตัวเมียสิบตัว ตัวผู้สองตัว แล้วก็ลุงก็ต้องออกกับนักวิจัยทุกๆวันศุกร์ มันเหมือนเราก็สะสมความรู้อ่ะ มันเหมือนให้ให้ผม มีข้อมูลอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจในในในด้านไก่พื้นเมือง อ่าและอีกอย่างหนึ่งพอมารู้ระยะหลังเนี่ยไก่พันธุ์นี้เป็นเป็นสัตว์พันธุ์ดีตัวหนึ่ง ของกรมปศุสัตว์
หลังจากที่ได้ร่วมทำงานกับทีมวิจัย และได้รับความรู้ใหม่ๆ เรื่องไก่พื้นเมืองของไทยแล้ว สิ่งที่ทำให้คุณซิมโอน สนใจไก่ประดู่หางดำคืออะไรครับ
งานวิจัยตอนนั้นเราทำวิจัยเรื่องกับการเจริญเติบโตของไก่ประดู่หางดำสายพันธุ์ไทย การชั่งน้ำหนักไข่ ว่าไข่ฟองแรกน้ำหนักเท่าไหร่แล้วผมไปสังเกต ไก่พื้นเมืองสายพันธุ์ประดู่หางดำหรือพื้นเมืองไทยเราเนี่ย มันสามารถอยู่กับธรรมชาติได้ดีมากผมไปเห็นผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยที่ทางศูนย์วิจัยเอาแม่พันธุ์ไปให้เนี่ย ทางศูนย์วิจัยเขาก็จะเก็บ เรื่องเหล่านี้เรื่องไข่เรื่องน้ำหนักไก่แม่พันธุ์ลูกไก่น้ำหนักแรกเกิดเท่าไหร่ ลุงก็จะไปเห็นว่าเอ๊ะเขาเลี้ยงธรรมชาตินี่ มันก็เป็นงานวิจัยของลุงอย่างหนึ่งที่ที่ที่ได้ข้อมูลนี้มาว่าเอ๊ะบางที ถ้ามันวิกฤตอาหารเนี่ยมันสามารถสร้างอาหาร ในชุมชนให้ให้มันกินได้พอทำงานวิจัยเนี่ยจริงๆแล้วกรมปศุสัตว์เขาเขาอนุรักษ์ไว้ สี่พัน ประดู่หางดำเชียงใหม่ อยู่ที่ศูนย์วิจัยเชียงใหม่ อีกพันหนึ่งคือเหลืองหางขาว อยู่ที่ศูนย์วิจัยกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีอีกพันหนึ่งไก่ชี อยู่ที่ศูนย์วิจัยท่าพระขอนแก่น อีกพันหนึ่งไก่แดงเขาเรียกว่าไก่นกแดงอยู่ศูนย์วิจัยสุราษฎร์ สี่พันนี่เป็นไก่พันธุ์ไทยที่ดีที่สุด ที่ลุงบอกว่าดีที่สุดเพราะอะไร อ่าเพราะว่า อย่างนี้นะครับ ผมเคยถามนักวิจัย ผู้เชี่ยวชาญของกรมปศุสัตว์ท่านบอกว่า สี่พัน เนี่ยท่านใช้งบประมาณสูงมากในการที่จะอนุรักษ์สายพันธุ์ สี่พัน นี้ไว้ ลุงยังเสียดาย สามพัน นะนะ เสียดาย สามพัน ที่จะเข้ามาทำในฟาร์มเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจเอาประดู่หางดำอย่างเดียวก่อนเพราะว่าเราทำวิจัยเรื่องประดู่หางดำอยู่ที่ เขตภาคเหนือตอนบนโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยทำเต็มๆ ทีนี้ ทำไมถึงเป็นประดู่ ทำไมถึงชอบเพราะว่ามันมีงานวิจัยรองรับอันนี้ต้องยอมรับ อันตัวไหนถ้ามีงานงานวิจัยรองรับนะที่เราทำวิจัยแล้วนะ มันมักจะสำเร็จ นะครับ ผมคิดว่าพอเราได้ข้อมูลตรงนี้ ผมก็เลยมาจับเอาประดู่หางดำอย่างเดียวยกตัวอย่างเช่นถ้าไก่บ้านเราไข่ตับหนึ่งประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ฟองประมาณนี้นะครับ ถ้าประดู่หางดำมันจะตับหนึ่ง สิบสาม สิบสี่ ฟอง อย่างนี้มันมันจะไข่เยอะกว่ากันเพราะว่าทำไมมันถึงไข่เยอะทั้งๆเป็นไก่เป็นไก่บ้านเหมือนกันมันเป็นไก่ไทยเหมือนกันเพราะว่า สายพันธุ์ เขาอนุรักษ์สายพันธุ์ไว้ ไม่ให้มันปนกับพันธุ์อื่น ที่ผมสนใจลักษณะของมันหนึ่งลักษณะมันเด่นมันเป็นไก่ไทยนี่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประการที่สองมันไข่เยอะขึ้นอันนี้ลักษณะ ประการที่สามเนื้อของเขา ดีมาก ไม่ใช่ดีมากโดยเราคิดเอง เราเลี้ยงเองเราดีมากเพราะเรามีงานวิจัยรองรับ มีครั้งหนึ่งเราได้เอาเนื้อไปไปให้อาจารย์มช ไปทดสอบเนื้อว่าไขมันเท่าไหร่ คอเลสเตอรอลเท่าไหร่โปรตีนเท่าไหร่นะครับ ไขมันเขาต่ำโปรตีนเขาสูงมาก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เรามีข้อมูลตรงนี้อยู่ นะครับเป็นงานวิจัยรองรับเลยว่าที่เราสนใจเพราะว่าคุณภาพเนื้อเขา ดี นะครับ และความเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ย เขาเลี้ยงได้เก่งมากเขาเลี้ยงได้ดีมาก พูดง่ายๆอันนี้ที่ที่ที่เราเอามาทำตรงนี้
ช่วงหน้าคุณซิมโอนจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้การเลี้ยงไก่ประดู่หางดำในระบบฟาร์มที่บ้านสวนแพรฟาร์มแห่งนี้ด้วยกัน ช่วงหน้าพบกันครับ